วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเสกของนะครับ มาเสกของเนาะเสกของเราจะมาเสกเคียวดำกันนะครับ เคียวดำเดี๋ยวเดี๋ยวรู้รหัสเองครับ เพิ่งรู้รหัสเมื่อวานนี้เองนะครับ เพื่อนมาบอกมาครับเคียวดำแนวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ damage เจ็ดสิบห้าครับแป๊บนะรหัสดินคือสองรหัสหินคือสามนะครับ ใส่เลยครับ ดินสองไว้อย่างเมื่อกี้ครับถ้าเกิดอย่างนี้ให้กดตรงนี้งับให้มันมาอย่างนี้แล้วก็เสร็จปุ๊บเรากดมาสลับกันแล้วรหัสหินคือสามนะครับมันเป็นอย่างนี้ให้กดตรงนี้นะครับรหัสเขียวคือคือหนึ่งสามสองเจ็ดนะครับ รหัสเขียวหนึ่งสามสองเจ็ดเนี่ยครับ เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งทำอะไรมัน เราต้องออกตามที่มันบอก แล้วเข้าใหม่ครับแป๊บนี่ครับ เสร็จปุ๊บเราจะได้มาเลย เป็นเคียว damage ก็เจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้เพื่อนผมบอกผมจำไม่ได้ครับ ไอของพวกเนี้ยผมจำรหัสมันไม่ได้แล้ว ถ้าผมรู้ผมจะทิ้ง ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะคอมเมนต์เอาไว้ครับ ถ้าผมรู้อะ ไอ ดี วัตถุดิบทาราเบตแล้วก็ ไอ ดี กีตาร์แล้วไอ ไอ ดี เคียวสีฟ้าเนี่ยครับ ผมเสกมาทั้งนั้นงั้นขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ